เอาแต่เฉพาะที่เขาหากินไม่ได้แบบว่าหากินไม่ได้ปล่อยไปก็ตายครับจะจะช่วย
ว่า เฉพาะ อ่อนแอ
พวกนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ไปนะครับ ก็อย่างตัวนี้ก็ตายไปสามวันเป็นเจ้าหญิงนิทราสามวันแต่นี้
โอ้มีเคยมีโคม่าไปสามวันนะพี่ก็
เฮ้ยเหรอ
ก็
บอก
โอ
ตาย้ไปแล้วสามวัน
เนี่ย เนี่ยสีนินครับ
สีนินเนาะ
ครับตัวเมียนี่สีเมื่อตัวผู้นี่ทองเมื่อ
อ๋ออ๋อ
ตัวผู้นี่ทองเอกทองแดงทองคำทองยศทองย่อยทองเคทองประดับ ทองเฮงทองเมื่อตระกูลทองเมื่อ
อ่า
อืม
ถ้าลองตัวเมียตระกูลสีเมื่อสีนวลสีส้มสีสวยสีนุ่งเหลงสีไปตองครับ
เออเออ
สิบเจ็ดปีกับยี่สิบแปดวันน่ะ เนี่ยตัวนี้แก่สุด
เจออะไรดีๆมาก็เอามาแปะแบ่งปันกันครับผม ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ
เฮ้ยมีตรงนี้อีกอะ
ใช่เต็มเลย เราอยู่ที่ไหนยังไงครับเฮียกึง
อ๋อตอนนี้เราอยู่แยกแยกโรงพยาบาลกลางครับ
ตรงนี้คือแยกโรงพยาบาลกลาง
เนี่ ยโรงพยาบาลอยู่ข้างหลังพี่อ่ะ
อ่ามีป้ายอยู่แยกโรงพยาบาลกลาง
อืม
และนี่คือ
ขวัญใจแมวจรครับ
ขวัญ
ฉายาของพี่เขาคือขวัญใจแมวจรครับ
ขวัญใจแมวจรมีแมวอยู่เต็มเลยครับ แล้วแต่ละตัวดูหน้าแบบชิลมาก คือยังไงวะ
คือดูแล้วแบบว่าสุขภาพดีนะ
นั่นแหละดิเฮ้ยระวังรถ
คือเลย โอ้โห
นั่นแหละดิดูหน้าชิลมากเลย
เยอะขึ้นกว่าเดิมอะครับเนี่ยพี่ เยอะกว่าเดิมเนาะ
สวัสดีครับพี่
สิบหกตัวได้กันเนี่ย
อ่า
ตัวก่อนมีอยู่สิบเอ็ดตัวนี่สิบหกตัว
เออ ครับผมตัวนี้สุขภาพดี
เออลูกขึ้นหัวเกียร์เลยเนี่ย
อ๋อนี่ลูกครึ่งโครเอเชีย
ครับ
ไหนคุณเล่าเล่าเดี๋ยวว่าพี่เขาทำอะไรยังไงบ้าง
ว่าผมเวลาผ่านมาผมจะเห็นรถพี่เขาจอดอยู่ตรงนี้มั่งไม่จอดอยู่ตรงนี้มั่งก็เลยสงสัยก็เลยไปหาอยู่ใน YouTube
อ่าแล้ว
พี่เขาพี่เขามีฉายาว่าขวัญใจแมวจรครับ
ขวัญใจแมวจรใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็แบบว่า
แล้วพี่แล้วแล้วคือมันเริ่มต้นยังไงอะครับพี่
เนี่ยต้องถามพี่
ผมก็ ก็เมื่อก่อนก็มาขายของอยู่เนี่ยเขากลับไปก็ทิ้งแมวจอดนะสามตัวแมวยังไม่ลืมตาแต่ก่อนเราไม่เคยชอบแมวเลยพอมา
อืม
เออ
เจอสามตาก็แบบว่าเขามาทิ้งไม่ลืมตานี่ก็เลยเอาไปให้ใครไม่มีใครเอาก็เลยเรียกเองจากนั้นมาก็ผูกพันมาเรื่อยๆครับ
อืม อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อครับ อืมแล้วแล้วแล้ววันธรรมดาพี่พี่ก็พาเขาไปตระเวนหรือว่ายังไงหรือว่าอยู่นี่
ไม่ไม่ไม่อยู่สามเสนอยู่สามเสนอย่างเดียวครับก็นี่จะมาแค่เสาร์อาทิตย์มาขายของแค่เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อ
พี่ขายอะไรอะครับพี่
อ๋อเอ้ยแต่ผมก็เห็นพี่ทุกคืน
ขาย ขายพวกงานโบราณครับขายพระขายภาพเก่าพวกงานโบราณ
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่เพราะของถมเขาจะมีตลาดคืนวันเสาร์ไงคุณ
อ๋อขายพวกของโบราณ อ๋อ
อ่าอ๋อ
แล้วก็เลยเป็นที่มาที่พี่ก็เริ่มผูกพันกับแมวว่างั้น
ครับ ครับผูกพันมาตั้งแต่นั้นมาเรื่อยๆเลยจนถึงทุกวันเนี่ย
มาคราวที่แล้วผมรู้สึกว่า
อืม
ของพี่จะมีอยู่เฉพาะบนรถเท่านั้นเอง
ครับก็มี
นี่ตอนนี้เริ่มมีตรงโน้นด้วย
ครับก็จะไม่เอาขึ้นหมดครับนี่กำลังจะเอาขึ้นมากำลังจะกลับ
อ๋อ
แล้วแต่ละ
เพราะว่าตอนบ่าย
ครับ
ตัวนี่
พอทำความสะอาดเสร็จเราก็กลับ
โอ้เหนื่อยนะพี่เหนื่อยไหม
ก็พอ
ดูแลมา
พอสมควรนะครับ
คนเดียวเนี่ยสิบกว่าตัวนะ
ครับก็พอสมควร
<laughs> ดูแล้วดู
แต่ทำไงได้ครับคือจะช่วยแต่ที่เขาช่วยตัวเองเขาไม่ได้จริงๆพอปล่อยไปวันสองวันตายจะช่วยเขา
ใช่ใช่ใช่
แล้วแต่ละตัวนี้ดูแบบเชื่องมากเลย
ใช่พี่ฝึกเขาหรือเปล่า
ครับผม อ่ะ
ฝึกเขาไหมฮะทำ
ไม่ไม่เฟือกไม่ไม่
ถ้าอยู่แล้วก็เป็น
ทำไมเขาอยู่รวมกันได้อะ
เฟือกครับ ครับผมคนละพ่อคนละแม่ไม่มีพี่มีน้องไง
เหรอครับ
มาคนละที่คนละทางคนละพ่อคนละแม่เลย
อ่าฮะอ๋อ
แล้วมันมาเพิ่มยังไงพี่เวลาเจอ
ก็ มันก็เพิ่มมามันเป็นแมวจรมันตัวมันเล็กนะแล้วก็ปล่อยไปมันก็ตายที่ถ้าร้องก็ปล่อยไปแล้วมันก็ตายแล้วก็ต้องเอามาเลี้ยงนะ
อืม อ่าอ่า
คือหมายถึงว่าพี่เจอมันแล้วก็ค่อยๆ
ตัวเล็ก
ครับครับครับ
ค่อยๆเอามาเลี้ยงแล้วมันก็อยู่ไปพวกนี้
ครับผม
ๆอ๋อมันไม่ใช่ว่าตัวขนาดไหนพี่ก็รับหมด
ไม่ไม่ไม่เอาแต่เฉพาะที่เขาหากินไม่ได้แบบว่าหากินไม่ได้ปล่อยไปก็ตายครับจะจะช่วย
เออ เฉพาะ อ่อนแอ
พวกนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ไปนะครับ ครับ
อืม มันใช้เงินเยอะนะพี่นะ
มันก็เขาก็มีคนมาช่วยบริจาคอาหารเพื่ออะไรเพื่ออะไรครับ
ผมว่า อ๋อ
แต่ว่าผมก็ขายของไปก็คือค่าอาหารก็
ก็เรียกว่าขายอะไรพี่ก็ลงให้แมวหมดเลย
ครับ ไอ้ค่าอาหารนี่ไม่เท่าไรหรอกแต่ค่าไปหาหมอแต่ละ
อ๋อ
แล้ว
ที่
ใช่
พี่พักอยู่แถว
มัน
ใช่
ไหนอะพี่
อยู่สามเสียนครับ
ฮะ
อยู่
สามแสน
สามเสน
ครับผม
แล้วพอเวลากลับพวกนี้เขาไปกับพี่หมดเลยใช่ไหม
เอ่อ
ครับเขาจะนั่งแบบนี้ที่ใครที่มันที่ใครที่มันนะ
อ๋อ
ปัจจุบันนี้ ยอดนิ่งๆกี่ตัวครับพี่
เออสิบหกตัวครับ
สิบหกตัวนิ่งๆ
ครับ ครับ
อ่า โอ้ โอ้ดูเดี๋ยวว่าไล่นก
เนี่ยตอนนี้อายุมากก็ตอนนี้สิบเจ็ดปีก็
<laughs> นกมาแย่ง สิบเจ็ด
ยี่สิบแปดวันเนี่ยเนี่ย
เหรอครับอ๋อบางตัวพี่ก็เลี้ยงมาตั้งแต่
ครับ นะทุกตัวแล้วตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เล็กๆเลยครับครับ
แรกเลย เหรอ อืม
ก็จะมียังไม่เลื่อนตาอยู่สองสามตัวเลื่อนตาแล้วทีนี้ก็แมวเจ็บแมวป่วยโดนกัดโดนแหละที่ว่ามาแล้วก็ไปรักษา
อืม เห็นมีพวกหมอจิตอาสาอะไรที่มาช่วย support อะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่เวลาแมวแมวมันเจ็บปวดหรืออะไรเงี้ย
ไม่ครับ ผมก็ไปคลินิกอย่างเดียวครับคลินิกนี่คือคลินิกประจำตั้งแต่
เหรอ
เลี้ยงมาตั้งแต่หลังปีสี่สิบอ่ะ
ฮ่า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 
ก็ไปประจำเขาเลยมีชุดไหนชุดไหนก็ไปหาแต่ก็คือแกดีแบบว่าเราแมวป่วยแมวอะไรเราไปรักษาก่อนแล้วพอไหนทีหลังได้อะ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะอ๋อครับ
อ่า อย่างตัวนี้ก็ตายไปสามวันเป็นเจ้าหญิงนิทราสามวันแต่นี้
โอ้มีเคยมีโคม่าไปสามวันนะพี่ก็
เฮ้ยเหรอ
อ่า
บอก
โอ
ตาย้ไปแล้วสามวันฟื้นกลับมาอันนี้ชีวิตที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
เนี่ย เนี่ยตัวนี้เป็นเจ้าหญิงนิทรา
นะอ๋อชีวิตที่เท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
ฉีดวัคซีนวัคซีนครบทุกตัวเลยพี่
ครับครบครับแม่ขาดได้เลยวัคซีนเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนผมเลี้ยงใหม่ๆผมไม่เคยฉีดวัคซีนทีนี้ฮัดมันลงมามีหกตัวตายวันละตัววันละตัวเลยเมื่อก่อนเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้โอเคพอฉีดวัคซีนแล้วเขาก็โอเคครับ
อ่า นะ ครับ
แล้วนี่พวกนี้ทำหมันไหมอะครับพี่
อ่า
ทำหมดทุกตัวครับไม่ให้มีได้เลยครับ
ทำหมดทุกตัวใช่ไหม
ครับ
ครับ
คือตัวผู้ตัวเมียทำหมดครับไม่ให้มีได้เลย โอ้ถ้าลองไม่ทำหมันปะนี่โอ้โหไม่
อ๋อ น่าจะฟัง
ใส่เลยเพราะเพราะว่าคอกนึงตัวนึงเนี่ยมันจะออกเอ่อสามตัวสี่ตัวป่ะแต่ปีนึงมันสองคอกนะตัวตัวจะเกิด
<laughs> อืม ใช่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 
พอทวีคูณไปนี่เต็มแล้ว
ทำไว้เอาไม่ทำไว้นี่รับมือไม่ไหวอะผมว่า
ครับไม่ไหวเลยแหละไม่ไหวเลยแหละครับ
นะ
ขนาดว่าทำหมันเมื่อก็ยังขนาดนี้นะถ้าลองว่าไม่ทำหมันแล้วบอกโอ้ขอโทษทีเถอะวะ
ครับ โอ้
แล้วแต่ละตัวก็ดูเชื่องดูนิ่งๆนะพี่
ครับ นิ่งหมดครับเชื่องหมดครับ
แล้วจะเห็น
ตัวตัวไหนแก่สุดครับพี่
ตัวนี้ครับตัวนี้แก่
ไอ้นี่สิบเจ็ดปี
นี่แก่สุด
ครับสิบเจ็ดปีก็ยี่สิบแปดวันน่ะ
ปี
เนี่ยตัวนี้แก่สุด
สิบเจ็ดปี
ทองฝัก
แล้วตัวไหนตัวไหนอ่อนสุดพี่ตัวไหนเด็กสุด
เด็กสุดอยู่นู่นเลย
ไอ้นี่ลูกเหนียวเลย
เนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ใช่ไหม
นู่นตัวเด็กสุดอยู่นู่นเหรอ
อ๋ออ๋อ
มานี่แล้ว นินเว้ย นินเว้ย ขึ้นมาแล้วลูกมาขึ้นมาแล้วไปแล้วเว้ย โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยตัวนี้เด็กสุดครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้มาล่าสุดใช่ไหมพี่
แต่
พี่พี่ไม่ได้ผูกอ๋อต้องเขาต้องล่ามไว้
มา มามามาก่อนตัวนี้แต่ว่าตัวเขาเล็กสุด
อ๋
อ่า
ครับ
อ
ต้องล่ามไว้
แต่ละตัวมีชื่ออะไรบ้างตัวนี้ชื่ออะไรพี่
สีนินครับ
สีนินเนาะ
ครับตัวเมียนี่สีเมื่อตัวผู้นี่ทองเมื่อ
อ๋ออ๋อ
ตัวผู้นี่ทองเอกทองแดงทองคำทองยศทองย่อยทองเคทองประดับ ทองเฮงทองเมื่อตระกูลทองเมื่อ
อ่า
อืม
ถ้าลองตัวเมียตระกูลสีเมื่อสีนวลสีส้มสีสวยสีทองเหลงสีไปตองครับ
อ๋อ เออเออ
ก็คือจะบอกว่า
ตัวนี้ตาสวย
พี่เขาจะมาขายของที่คลองถมเสาร์อาทิตย์นะฮะ
อ่า
ก็จะเอารถมาจอดไว้ที่นี่เลยใช่ไหมพี่แล้วก็พร้อมๆน้องๆสิบเก้าสิบสิบเก้า
ครับครับก็ขายขายที่เนี่ย สิบหกตัวครับสิบหกตัว
สิบหกชีวิต
ตัว
อ่าก็จะพามานี่แล้วก็วันธรรมดาแกก็จะกลับไปที่เขตของแกก็คืออยู่ที่สำเสน
เออ สามแสน
ใครสนใจจะไปสนับสนุนหรืออะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่า
ก็ถ้าเห็นรถก็สนับสนุนถึงตัวตรงได้เลยใช่ไหมพี่
ครับครับผม
อ่าคือเห็นเห็นพี่เขาเนี่ยรถดูง่ายๆครับ
อ่าฮะ
รอบๆด้านบนก็เป็นรูปแมว
ต้องต้องเข้าใจนะคนดูแลแมวเนี่ยไม่ต้องถึงสิบหกตัวหรอกครับแค่ไม่กี่ตัวก็ค่าใช้จ่ายนี่มีตลอดนะฮะ
ใช่ ใช่
อันนี้พี่เขาต้องดูแลถึงสิบหกตัวเลยนะครับ
นี่แต่ละตัวก็ดูชิวๆนะผมชอบตรงที่แบบแต่ละตัวเชื่องมากเลย
อืม เออแต่ผมแปลกใจอย่างเดียวเวลามาเห็นเนี่ยทำไมแมวมันไม่วุ่นวายเหมือนที่เราเห็นทั่วไปนะ
ครับมันไม่รู้อันนี้นะแต่คนอื่นเขาเลี้ยงแบบว่ามันกระโดดกระเต้นแต่ผมว่านิ่งครับ
โอ้มันทั้งกระโดดทั้งข่วนทั้ง
ใช่
ครับ
ทำลาย แต่นี่นะฮะ
เขา
เนี่ยนิ่ง
อยู่กับ
จะนี่
มาก
ที่
เขาจะอยู่ที่ใครที่มันที่ใครที่มันเวลาขาไป
อ่า
ดูน่ารักมากเลย
อ่า
ใช่ไหมดูพูดรู้เรื่องทุกตัวเลยนะ
หรือใครมีของเก่าที่จะบริจาคให้พี่เขาไว้ขายเป็นทุนก็ได้
อ่าเผื่อเผื่อ
มาแหลมมา
นะเพราะพี่เขาขาย
บอกว่าพี่เขาขายของเก่า
ขายพวกพระเก่า
อ่า
ข้าวของโบราณที่ไม่ได้ใช้ที่เราไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อาจจะมา
ก็เอามาบริจาคพี่เขาได้
ให้พี่เขาพี่เขาไปเปลี่ยนเป็นเงินทองมาเลี้ยงดูไอ้พวกนี้นะครับ
ใช่
นี่
มารยาทดีทุกตัวนะครับ
ใช่ใช่ นิ่งมากเลยอะ
<laughs>
นี่ตัวนี้เพิ่งหายจากโคม่ามานะ
จอมแสบโอ้สะเดาเนี่ย
โอเค
สะใจเลย
รอดรอด
น้ำพริกกะปิ
ครับ
ตายไปสามวันพี่บอกแล้วนั่นมีตกมีตก
ตำเองอันนี้น้ำพริกตาแดงซื้อปลาทูของแมวปลานิลของลุง
มีตก
ครับ
นะคะ
เนี่ยใช่ไหมนี่นะครับ
นะ
แล้วก็
ก็จะมีคนเอาของมาบริจาค
ผัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหลมแหลมแหลมขึ้นไปก่อนแหลมขึ้นไปก่อนได้
ให้พี่เขา ก็ให้พี่เขาด้วยให้แมวด้วยก็มีเรื่อยๆ
ดีครับดีมากเลยดูแล้วก็รู้สึกนับถือน้ำใจพี่เขามากเลยนะ
แน่นอน
คือตัวเองก็ดูเหมือนแบบว่าไม่ได้มีเงินทองมากมายอะไรแต่ก็ยังดูแลแมว สิบห้าสิบหกชีวิตนะ
อืม
แล้วแมวพวกนี้ก็ดูน่ารักน่าสงสารนะ
อืม
แต่ละตัวก็ดูชิล นี่แหละครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาเจอรถพี่เขา ยาใจแมวจรนะครับ
เมีย
ก็
ว
นี่แหละครับยาใจแมวจรก็ช่วยบริจาค
ขู่ด้วย ขู่ด้วย
ค่าอาหงอาหารหรือว่ามีของกงของเก่าที่เราไม่ใช้แล้วนะครับก็มาให้พี่เขาไปเปลี่ยนเป็นเงินทองได้
เป็นส้ม ใช่
นะครับจะได้มาดูแลแมวน่ารักเหล่านี้
นะรถ คันนี้รถพ่วงข้างคันนี้ดูแลแมว
นี่นะครับ
เนี่ย
ยาใจแมวจรนะครับ นี่คือ ยาใจแมวจรที่เป็นชื่อเพจใช่ไหม
ชื่อชื่อพี่เขาเพจพี่เขาแต่ทูนหัวของบ่าวเนี่ยชื่อเพจของอ่า เพจดังอ่ะเพจดังเลย
ทูนหัวของบ่าวเป็นชื่อเพจอันหนึ่งที่ก็สนับสนุนพี่เขาใช่ไหม่
ใช
โอเคครับน่ารักมาก น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย
เขาเรียกว่าเป็นคาเฟ่แมวเคลื่อนที่ได้เลย
ใช่ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล
ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ